ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกันกับ MelKung นะครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Channel Mel TV และก็ขอต้อนรับสู่เกม Harvest Moon นะครับผม ก็จากที่เคยรู้กันนะครับว่าผมนะครับ ได้ต่อเติมบ้านแล้วนะครับโอ้เย่ เอาเฮ้ย หมาน้อย เติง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  งำ ว่าไงหวัดดี เดี๋ยวเราลองไปดูกระรอกน้อยกลอยใจกันนะครับทุยนะครับ กวนตีนนักมึงลงไปเลย ไอ้น้ำผึ้งเหี้ยนะฮะ ตอนนี้นะครับผมจะทำการ เน้นการตกปลาแล้วก็ จับ เอ้ยไม่ใช่ ขัดม้าเหมือนเดิมนะครับ เอาไม่โดน ขัดขัดเฮ้ย ขัด นั่นแหละกว่าจะได้นะฮะ มันวิ่งเร็วชิบหายนะฮะ มันวิ่งเร็วชิบหายเลยสัตว์นะฮะ โอ้โห ดูแลมันดีมากครับ unhappy อีกโฟ รู้สึกเหมือนแปลง อ๋อ แปลงอัปเกรดไม่ได้นะฮะ อ๋อ ใช่นะฮะ ผมอยากอัปเกรดเบ็ดตกปลานะครับ เพื่อให้ผมสามารถ ตกปลาได้ดีขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ทำนะครับ ผมก็ตกปลาตามปกติเลยนะครับ หวังว่ามันจะได้แซลมอนสักวันนะครับ ทุยโอเค
เมลพูดกับใคร
เปล่าครับ ผมอัดคลิปครับ
อ๋อ sorry sorry
ซอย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 นี่ ไปเพลงเก่าแล้วนะเพลงเก่านะฮะ เราก็จะตอนนี้นะฮะ เราจะมาตัดไม้นะครับ ตัดไม้ไปทำอะไร ตัดไม้ไว้ไปต่อเติมบ้านนั่นเอง
นี่เหรอ มา
ยักษ์นี่เนี่ย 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 ยักษ์นี่ อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่มาไม่มา
นะครับ ตอนนี้นะครับ พอดีเหมือนจะมีปัญหากับหมาที่บ้านนะครับ ก็ อย่าไปห่วงอะไรนะครับ เราก็มาเล่นสนุกกันต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทุบมันทิ้งแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาตกปลากันต่อนะครับ ตุบนะครับ เอาแล้วสอนอสุทธิสาร ใครที่สงสัยนะครับ ว่าสอนอสุทธิสารอยู่แถวไหนนะครับสอนอสุทธิสารนะครับ อยู่แถวบ้านผมนี่เองนะครับ เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูด นี่ออกรายการ วันนี้วันที่ 13 นะครับ เลขอาถรรพ์ทีเดียวนะครับสำหรับใครที่งงความหมายของเลข 13 นะครับ ผมจะบอกเล่าให้ฟังนะครับว่าก็คือแบบว่าไงอะเรื่องก็คือไอ้เรื่องหมายเลข 13 ที่เป็นเลขอาถรรพ์นะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิลซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูนะครับ ก็คือพระเยซูกินอาหารอยู่กับสาวก 12 คนรวมพระเยซูด้วยก็ 13 คนนะครับ แล้วต่อมาพระเยซูก็ถูกตรึงบนไม้กางเขนแล้วพอตายไป 3 วันก็ฟื้นคืนชีพนะครับ ก็ เลยเขาก็เลยเชื่อกันว่าเลข 13 นะครับเป็นเลขอาถรรพ์ที่ทำให้พระเยซูตายนะครับเขาก็เลยเชื่อกันว่าเลข 13 เป็นเลขอาถรรพ์มาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้นะครับ ตก รู้สึกเหมือนกับว่าหน้าหนาวนะครับสามารถจับปลาได้มากขึ้นนะครับไม่เหมือนหน้าร้อนนะครับจับปลาลำบากนะครับ ทุกนาทีดูทีวีสีช่อง3ถุยไม่ใช่นะครับ
คลิปอยู่ก็ยัง ติดกันใจ
นั่นสินะแล้วเราจะไปโฆษณาให้
ช่องสามอีก
เขาทำไมไม่โฆษณาโปรโมท channel ตัวเองวะเนี่ย
แม่
เฮ้ยตกปลาได้เยอะเลยมินี่ดูดิ
จ้องไปเหรอ นั่งเฝ้ามินนี่ไง
ตอนนี้นะครับตกปลาได้เยอะเลยนะครับแต่ว่ายังไม่เจอแซลมอนสักทีนะครับ
เอาเห่าแข่งกันดิ
โอ้ วันนี้เป็นวันโชคดีนะครับตกปลาได้เยอะเลยนะครับ รู้สึกเหมือนว่าการตกปลานะฮะเราจะแรนดอมกันด้วยนะครับ ตุบได้ครับโอ้ยแซกมาไม่ทันนะครับ รู้สึกเหมือนกับว่าผมจะควรจะไป อัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ก็คืออัปเกรดเบ็ดตกปลาให้มันมีความสามารถขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ไม่เอาแล้วนะครับผมไปนอนดีกว่านะครับ นอนเลยนะครับ งำ บ้านยังเหมือนเดิมนะครับ
คนในเครื่องซักผ้าสอง
นะครับ ตอนนี้นะครับแล้วก็ปล่อยเจ้า วินนะฮะ ก็ โอ้ยไก่น้อยออกไข่ อยากจะเจอมากเลยอ่ะกระรอกน้อยก่อยใจอ่ะ นะฮะแต่ว่าตอนนี้เราไม่เจอนะครับ รู้สึกเหมือนจะมีรายการก็คือรู้สึกเหมือนจะมีหลายรายการนะครับที่บอกผมว่าผมเป็นนักแคสเกมไทยมือใหม่นะครับ อ๋อนะครับก็ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมอัดอยู่กับ โลกอันแสนกว้างใหญ่นะครับ นี่นะครับ ก็ นะครับตอนนี้ผมเปิบนะครับ ตัดมันเลยนะครับ ตัดมันเลยนะครับนี่นะครับ เป็นการระบายอารมณ์ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราสามารถเอาขวานมาสับกับ อะไรอะสับกับตอไม้ได้นะครับซึ่งเป็นการเพิ่ม ไม้นะครับ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าอีกไม่นานนะครับผมจะต้องฟังประกาศผลสอบของผมนะครับซึ่งผมก็ไม่อยากให้มันมาเลยนะครับก็ผมก็อยากจะใช้ชีวิตแบบเด็กวัยรุ่นแบบที่ผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่โอ้ยเหนื่อยซะแล้ว โอ้ยอ่อนแอชะมัดญาติไอเด็กคนนี้เนี่ย ช่างแม่งกลับบ้านดีกว่า ตอนนี้ไม้มีทั้งหมด 248 อันนะครับ
โบราณสอนเขาจำเอาไว้อย่าดื้อนะลูกนะ
อ๋อยายครับ สวัสดีครับ
ครับผม ไม่ได้ไปเลย พูดแทนน้อง
อะไรของเมลเนี่ย
ที่ว่ายายไม่ไป
ก็เห็นพูดอะไรแบบนี้ก็นึกว่าจะไปจริง อ้าว
ไม่ได้อัปเกรดเบ็ดตกปลา
ก็อยากจะอัปเกรดอยู่นะ แต่ว่า
แล้วมันจะเป็นยังไงอะ
ก็รู้สึกจะมีโอกาสตกปลาที่มีขนาดใหญ่ได้มากขึ้น แล้วเราก็จะขายในราคาที่ดีขึ้น เก็บน้ำผึ้งยังวะ อ๋อ เก็บไปแล้ว แถวเนี้ยเป็นแหล่งตกปลาชั้นนำเลย ตกมาตั้งนานนะครับ ยังไม่เจอแซลมอนสักทีนะครับ สงสัยว่าในเกมนี้คงจะไม่มีแซลมอนจริงๆนะครับ แต่มันอาจจะมีก็ได้ถ้าผมอัปเกรดคันเบ็ดตกปลานะครับ แต่ปัญหาก็คือผมจะไม่สามารถตกปลาได้ในหลายวันนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า โอ้ ต้องใช้ อะไรอะ ใช้เงินนะครับ มีทองเลย เหมือนกับว่าเครื่องมือที่ผมใช้น้อยที่สุดคือค้อนนะครับ และรู้สึกที่ใช้มากที่สุดคือบัวรดน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ปรากฏว่า เครื่องมือที่จะต้องใช้มากในตอนนี้ก็คือแปรงกับคันเบ็ดนะครับ แต่ว่าแปรงไม่นับเนื่องจากว่าแปรงมันอัปเกรดไม่ได้นะครับ ตุบนะครับ อ้าวแมรี่ เฮ้ย this is for me I hope you like it ไอ้ยา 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 เหมือนกับเรากับว่าแมรี่จะเอามาให้เรานะครับ มันคืออะไรวะ ช็อกโกแลต ไอ้ยา เราก็เหมือนกับว่าแมรี่นะฮะจะเอาช็อกโกแลตมาให้เรานะครับ และเราก็จะตอบแทนแมรี่ด้วยการเอากลับไปคืนนะครับ
พี่มินนี่ก็จะเห่าแข่งหนู
นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ เอากลับไปคืนนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เอาไปให้ใครนะฮะ เราก็เลยเอาช็อกโกแลตนี่นะฮะกลับไปคืนแมรี่นะครับ นี่ครับ get thank a lot what a great gift มึงก็ต้องรู้สิ มันเป็นของมึงอะแมรี่ กูอุตส่าห์เอามาคืนมึงนะเนี่ย กูอุตส่าห์ทำตัวแมนนะเนี่ย โอเคนะฮะ ตอนนี้นะครับ ผมเอาคืนมันไปเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้ใช้มันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็กวนส้นตีนแล้วก็รอไอ้เฮียแตกไปนะครับเฮ้ย อันนี้รู้สึกเหมือนกับว่าจะเป็นบอกนะครับว่าอาหารสัตว์เหลือเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องการรู้คือนี่ครับ water mill put corn in here to get 30 bushel from chicken feed นะครับ chicken feed คืออะไรก็คืออาหารไก่นะครับ ซึ่งสังเกตในฟาร์มนี้นะครับ ก็คือสังเกตในฟาร์ม เล้าไก่นะครับ สังเกตนะครับว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ ตอนนี้นะครับหมดเกลี้ยงนะครับ ผมก็คงต้องออกไปซื้อนะครับแต่ว่าผมปล่อยมันก็คือผมไม่จำเป็นต้องซื้อไก่ซื้ออาหารไก่นะครับเนื่องจากผมปล่อยมันอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ You can count on me like one two three ถุยนะครับ ไม่ใช่นะครับผมก็นั่ง อัดกันต่อไปครับ ทำหน้าเหยี่ยวหมิงแล้วก็อัดต่อไป
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เฉพาะเยาวราชอะ ที่อื่นยังไม่ขายเราเยาวราชมีทุกวัน
เฮ้ย พายุหิมะ อ้าวออกไม่ได้ งานงอกแล้วโต หลายๆคนคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึง เป็นคนที่ค่อนข้างจะลึกลับนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมนะครับเป็นคนที่ลึกลับอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ ก็คือแบบว่าไงอะผมเอาเดี๋ยวก่อน อ้าวอ๋อเมื่อวานหิมะตกไก่มันก็ยังสุขภาพดีนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับเนื่องจากหน้าหนาวนี่ไก่มันน่าจะตายไปนานแล้วใช่ไหมฮะแต่ไก่ผมยังสุขภาพดีอยู่ครับ แปลว่ามันจะต้องเป็นพันธุ์ที่ต้านความหนาหนาว ได้ดีนะครับผมจะขอตั้งชื่อไก่ของผมว่ามันคือพันธุ์สแกนดิเนเวียนะครับ อ้าวแล้วสแกนดิเนเวียมันคืออะไรล่ะสแกนดิเนเวียมันก็คือเป็นชื่อคาบสมุทรในทวีปยุโรปนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็คือ คาบสมุทรสแกนดิเนเวียในยุโรปนะครับ จะเป็นพวกนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์ซึ่งมีอากาศหนาวจัดมากทำให้บริเวณนั้นเป็นบริเวณที่ประชากรอาศัยอยู่เบาบางนะครับผม ก็ สำหรับใครที่เรียนยุโรปก็น่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับคาบสมุทรสแกนดิเนเวียอยู่แล้วนะครับก็ผมก็ เล่า เป็น sample นะครับ หลายๆคนคงสงสัยนะครับว่าเวลาว่างผมทำอะไรนะครับเวลาว่างผมก็นอนกลางวันดูทีวีเล่นเกมบางทีก็เล่นกีตาร์ครับผมแล้วก็ที่แน่ๆก็คือผมอะ ชอบเล่น Facebook มากครับหลายๆคนคงจะสงสัยนะครับว่าผมเอา Facebook ไปทำอะไรนะครับ ผมก็จะบอกให้ก็ได้นะครับว่า Facebook ที่ว่านั้นน่ะผมเอาไว้ใช้ส่องก็คือผมมี Facebook อะไว้ใช้สำหรับกดไลค์ของ รูปภาพของเฟซเพื่อนนะครับซึ่งผมจะไปกดไลค์ให้ เฟซสาวเป็นส่วนใหญ่นะครับทุยนะครับไม่ใช่นะครับ อย่าคิดลึกนะครับว่าผมเป็นคนอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับ เอาไก่น้อย ไก่น้อยเป็นอะไรไปแล้ว no ช่างมันนะครับมันคงจะเป็นหวัดนะครับ ปล่อยมันไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็เป็นหวัดเหมือนกัน นะครับก็ไก่เป็นหวัดใช่ไหมครับความจริงตอนนี้ผมก็ยังเป็นหวัดอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ผมควรจะไปกินยาได้แล้วแต่ผมไม่กินครับ ตับ ผมเป็นคนที่ชอบตัดไม้เป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับ แต่ว่าขวานนะครับ ก็ควรจะอัปเกรดได้บ้างนะครับ เพราะว่าเนื่องจากขวานของผมมันก็เวนตะไลเกินแล้วนะครับ
เนี่ยหมีอ้วนอ่ะ
แล้วเราก็ตับลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม้ผมมีเท่าไหร่แล้ววะ ตอนนี้มี 268 นะครับ เราก็ต้องไปตัดมันมาเพิ่มนะครับ เพื่อ ความสนุกนะครับ ตัด ตัด ตัด
ไฟตีนไม่มี
ตัด โอ้ย ไม่ตัดไม่โดน
ไฟตีนไม่มี
ทำไมตัดไม่โดน อ๋อได้แล้ว
มาเดี๋ยวแม่นำเสนอให้
อะไรเหรอแม่
ไม่มีอะไรเลยแม่แกล้งนี่มา
โอ้ย
ไฟตีนกัน นี่นิ้วสวยนะเนี่ย กัดให้กุดสักนิ้วเนี่ย
พอแล้วแม่มีมิว
มีดูดิสนีย์ออนไลน์ไหม
เฮ้
ดูว่า
ครั้งนี้มีแม่ครับ Disney Online Disney on Ice นี่มีอะไรเป็นส่วนลดเหรอครับ
นี่ไงกำลังดู เมืองไทยสแน็คแจ็ค
ขอร้องล่ะผมไม่เอา Disney on Ice ผมต้องการดิสนีย์แลนด์ ผมต้อง
ดูไหมดิสนีย์
แม่ผมลืมบอกไปผมไม่ต้องการ Disney on Ice แต่ผมต้องการดิสนีย์แลนด์ครับ
ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงได้ไหม
ก็นั่นแหละคอนเซปต์ผมเลยล่ะ เพราะว่าผมมีแผนอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศสักประเทศหนึ่ง แต่ปัญหาคือถ้าผมไปฮ่องกงผมพูดภาษาจีนไม่ได้ไง จีนแจ้ติ๋วนี่ผมพูดไม่ได้ไง
อังกฤษ
เขาใช้ภาษาอังกฤษแต่ว่าบางคนถ้าบางคนไม่ได้ทำไงอ่ะ งานงอกไปนะครับ
พยายามไปดิสนีย์แลนด์ญี่ปุ่น
โอ้โห ไปฮ่องกงก็พอละมึง
งั้น Universal สิงคโปร์ไหม
ญี่ปุ่นหรือฮ่องกงก็เหมือนกัน
เฮ้ย Universal สิงคโปร์เราจะได้ไปสนับสนุนเพื่อนร่วมอาเซียนกันหน่อย เพราะไหนๆเราก็จะเป็นอาเซียนกันอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าอาเซียนคืออะไรครับ ก็ไม่รู้กันต่อไปนะครับ อย่างที่โน้ตเดี่ยวไมโครโฟนเขาพูดนะครับว่า AEC มันคืออะไรก็ยังไม่เข้าใจมาจนถึงวันนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจกันต่อไปนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเดี๋ยวคราวหน้านะครับ ถ้าสมมุติว่าผมมีเวลานะครับ ผมก็จะเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของอาเซียนให้ฟังนะครับ
ที่แท้ชาเขียว
อะไรกูจะเปลี่ยนแล้วกูจะเปลี่ยนเครื่องมือทำดอยอะไรเนี่ย นะฮะ
อธิบาย
แล้วก็จะไป
อะไรอ่ะต้องส่งรูปมา
สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าสิงคโปร์คืออะไรสิงคโปร์คือประเทศหนึ่งในอาเซียนนะครับ ซึ่งจะเป็นติ่งเล็กๆ เนื่องจากเป็นเกาะนะครับ ก็แต่ว่าเป็นประเทศที่เจริญนะครับ ถ้าเทียบดูนะครับ ผมรู้สึกว่าผมอัดมานานพอสมควรแล้วนะเนี่ย แต่ว่าผมเป็นคนชอบอัดคลิปไง
มิวมิว มิวเธอดูสิเนี่ยอะไรเนี่ยกระดิกได้ด้วย มิว
ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมมีลางสังหรณ์แปลกๆนะครับ 34,000 แล้ว ตอนนี้นะครับ วันนี้ผมก็
นี่กระดิก
ด้วยความหลั่นล้าผมจะมานั่งตกปลานะครับ ตกปลาเพื่ออะไรตกปลาเพื่อ ความสนุกนะครับไม่ใช่แล้วเราจะตกปลาไปขายเพื่อรับรายได้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือไก่ผมมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยดิ ไก่ผมเป็นอะไรปะเนี่ยอ๋อ healthy เหมือนเดิมโอ้ทำเอา กูใจหาย ไหนดูไข่ไก่หน่อยดิ ไข่ไก่อยู่ไหน ไข่ไก่ไข่ไก่โอ้ยมีกิ่งไม้ก็ไม่บอกกู นี่ไงเจอแล้ว คือความจริงอ่ะผมจะบอก sample เรื่องเกี่ยวกับอาเซียนให้เป็นเรื่องย่อๆนะครับ ก็คือสำหรับใครที่น่าจะรู้นะครับก็คือผมนะครับสำหรับใครที่เคยดูคลิปก่อนๆนะครับผมเคยจะบอกไว้ว่าช่วงม.3 นะครับผมจะไปเรียนเกี่ยวกับอาเซียนและผมจะมาอธิบายให้ทุกๆคนฟังนะครับผ่านทางสื่อวิทยุ Channel Mail TV นะครับ
แม่เตะกระเด็น เอ้ย
นั่งทำหน้าเหยาหมิงแล้วก็ตกปลากันต่อไปนะครับ
นกตก เนี่ยห้ามไปกับใครเด็ดขาดใครแปลกหน้ารถตรงรถตู้ห้ามเดินเฉียดใกล้สายตาของเรา เนี่ยพวกเนี้ยเป็นธุระของเขาแต่ ใครชวนไปไหนไม่ไปทั้งสิ้น
แต่ว่าแต่วันนี้ทำไมปลาไม่ติดเบ็ดเลยล่ะ ทำไมปลาไม่ติดเบ็ดเดี๋ยวผมขอถูมือเล่นก่อนนะครับ
อืม แล้วถ้าหากว่าเราเลือกข่าว
เสียเวลาดีจริงๆนะครับ
ที่ชื่อว่า
ก็ ไม่รู้ทำอะไรครับ
ตกเป็นเหยื่อ แต่ความ
ไปนอนแม่งเลยครับ
ตัวก็สามารถตกเป็นเหยื่อได้เหมือนกัน
จริงด้วย นี้ก็ได้นี่หว่า ขอบคุณมากนะคะคุณทน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขออาสาช่วยคุณแยมนะครับ
งับข้าวปั้นนะครับที่แรกผมนึกว่ามันคือโดนัทนะครับความจริงมันคือข้าวปั้นนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมเนี่ยก็อยากเรียนรู้งานด้วย
ตอนนี้นะครับผมก็
ผมขอ
ลองมาตกปลาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปลากลายเป็นแหล่งรายได้ของผมไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะต้องพึ่งพาปลาเพื่อดูแลเลี้ยงชีพไปวันๆนะครับ มันเป็นกฎแห่งสัจธรรมนะครับ เราควรจะยึดหลักของลัทธิเต๋าเอาไว้เยอะๆนะครับอ้าวแล้วลัทธิเต๋าคืออะไรล่ะ ลัทธิ ลัทธิถูกแล้วลัทธิเต๋าอ่ะก็คือแบบว่าไงอ่ะ สำหรับใครที่เรียนอารยธรรมจีนจากวิชาประวัติศาสตร์นะครับก็จะรู้นะครับว่าอะไร แบบ ลัทธิเต๋ามันเป็นลัทธิที่สอนเกี่ยวกับธรรมชาติซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นวงกลม
พี่บอกพี่เมลอย่าอัดเกิน
และมีขาวดำ
10 นาทีเยอะเกินไปอัดครั้งละ5 นาทีพอ
ขาวดำก็คือ หยินหยางนะครับจะมีสัญลักษณ์เป็นขาวดำนะครับก็คือเป็นวงกลมแล้วก็มีแบ่งครึ่งขาวดำนะครับ ตอนนี้ผมขัดม้าก่อนนะครับ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมจะอัดมาได้พอสมควรนะครับ ผมก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบผมนะครับ ก็กดไลค์ and Subscribe ได้นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ เซฟไว้นะครับ โอเคครับ จากลากันแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าว